เคาะลูกหนังกระจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับผมก็ได้มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการหนึ่งรายนะครับนั่นคือกองหน้าอย่างโจชัว เซิร์กเซ่นะครับผมกองหน้าจากโบโลญญาโดยที่ได้มีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโจชัว เซิร์กเซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ได้ทำการแจ้งเรื่องนี้นะครับผมกับโบโลญญาเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับเพื่อที่จะดำเนินการขั้นต่อไปโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีจะจ่ายค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทีมดังจากอังกฤษนะครับผมก็ได้แจ้งกับแจ้งเรื่องกับโบโลญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าพวกเขาสามารถตกลงข้อ สัญญาส่วนตัวกับโจชัว เซิร์กเซ่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยที่ปีศาจแดงนะครับผมแสดงความสนใจอยากจะได้โจชัว เซิร์กเซ่มาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับอยากจะได้มาร่วมทีมมากๆนะครับหลังจากนักเตะสร้างผลงานได้ค่อนข้างดีกับโบโลญญาในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยยิงได้ถึง สิบสอง ประตูจากทุกรายการด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วยให้ต้นสังกัดเนี่ยสามารถเดินอาจสามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับโดยตามรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมก็ได้มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงส่วนเงื่อนไขส่วนตัวกับเซิร์กเซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้แจ้งกับทางลอสโซบูนะครับผมไปที่ให้รับทราบเพื่อที่จะเตรียมดำเนินการในขั้นต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทีมของกุนซือเอริก เทนฮากนะครับก็ต้องเจรจากับโบโลญญานะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวของนักเตะนั่นเองนะครับโดยที่แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่มีอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันในการต่อรองอาจจะไม่ได้จ่ายถึง สี่สิบ ล้านยูโรนะครับอาจจะมีการต่อรองให้ลดหลั่นลงมานั่นเองน่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านล้านยูโรนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านี้เป็นการเดินดีลที่ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจกับโจชัว เซิร์กเซ่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าดาวกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์คนนี้ไปครอบครองนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้โจชัว เซิร์กเซ่ก็ยังติดภารกิจนะครับผมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เดินทางไปถึงรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับผมดังนั้นเรื่องของการชูส่งชูเสื้อเนี่ยอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่แล้วก็ผู้สื่อข่าวดังๆหลายรายนะครับก็ได้มีการรายงานว่าดีลนี้น่าจะไม่มีทางล่มนั่นเองนะครับโดยที่นอกจากโจชัว เซิร์กเซ่นะครับผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะคว้าตัวได้แล้วเนี่ยทางฝั่งของกองหลังอย่างมัตไทเดลิกนะครับผมกองหลัง เพื่อนร่วมชาติที่ติดที่อยู่ในศึกยูโรเหมือนกันในกับเนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับผมกับที่ตอนนี้พวกตอนตัวของเขาเองจะอยู่ที่บาเยิร์น มิวนิคครับต้นสังกัดของเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันก็ไม่แน่ว่าหลังจากจบยูโรนะครับผมหรือหลังจากเนเธอร์แลนด์ตกรอบแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตกรอบรองหรือว่าเดินทางไปถึงรอบชิงนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าสองนักเตะชาวเนเธอร์แลนด์ไป ร่วมทัพในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ดังนั้นก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปแต่เชื่อว่าแฟนผีตอนนี้ก็คงจะกระสันแล้วก็อยากจะเห็นนักเตะรายใหม่ชูเสื้ออย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับโดยเฉพาะโจชัว เซิร์กเซ่นี่ก็ต้องบอกว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นแล้วก็มีคู่แข่งนะครับผมสำหรับลาสมุทฮอยลุนเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็จะเหลือกองหน้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็จับตามองต่อไปว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถปิดดิวทั้งสองดิวทั้งโจชัว เซิร์กเซ่แล้วก็มัตไทเดลิกได้หรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United วันนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ